สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงวันนี้ค่ะบ่ได้มาขายยา <laughs> บ่ได้มาขายอีหยัง <laughs> ว่าจะบ่บอกว่าปริศนาปู่เมืองมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งกันเพิ่นว่าจังใดเนาะค่ะ อ่าตีให้ตีซ้อยกันเอาปากกาสมมติมาจดก็ได้ แปลช่วยกันนะคะท่านผู้ชม แปลช่วยกันหาก่อน เพิ่นสิวางใดเพิ่นให้มาแล้ว งวดก่อนเพิ่นค้นแปลถูกถูกทั้งบนทั้งล่างเด้ค่ะท่านผู้ชม เออ จักเพิ่นว่าอหยังปลาสองตัวตายหนึ่งตัวประมาณนี้ล่ะ คันเฮาก็สิแปลง่ายๆว่าแปดหนึ่งแปดสองเนาะ แต่ผู้อยู่ใกล้ชิดเขาเจ้าถูกทุกงวดได้ทุกงวด เพิ่นถูกแปดแปดกับหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดกับแปดแปดหนึ่งหนึ่งปลาสองตัวมันก็เป็นแปดสองตายหนึ่งตัวมันก็เป็นแปดหนึ่ง แล้วก็เพิ่นก็ซื้อแปดแปดหนึ่งหนึ่งผู้เพิ่นโชคเนาะ เพิ่นก็ถูกมาตลอดแล้วว่างวดสองสี่ก็ถูกเนาะงวดหกสี่ก็ถูก ปริศนาเพิ่นบ่เคยพลาดค่ะท่านผู้ชม คนที่รอคอย <laughs> เจ๊แดงเว้าไปแล้วก็สิลิ้นพันกัน <laughs> ปริศนาปู่เมือง แปลซ้อยกันเด้อค่ะท่านผู้ชม วันที่หนึ่งกันยาหกสาม มีนกน้อย มีนกจิบน้อย เจ็ดตัว บินข้ามหนองน้ำ ตายหนึ่ง อ้าวสิฟังจากหลอบท่านผู้ชมยังสิเข้าใจต้องเขียนไปนำ เจ๊แดงสิเว้าซ่าๆต้องเขียนไปนำจำซอยกันเอิ้นหมู่มาฟังเอิ้นหมู่มาแปลซอยกันฮ่าเจ๊แดงก็สิไปหาคนแปลหลายคนอยู่ค่ะท่านผู้ชมเขาสิแปลว่าจั่งใดสิแปลคือท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้านบ่ มีนกจิบน้อย เจ็ดตัว มีนกจิบน้อยเจ็ดตัว บินข้ามหนองน้ำตายหนึ่งเอาท่านผู้ชมว่าอย่างตอบมาดูคอมเมนต์มาดู คิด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 ช่วยกัน มีนกจิบน้อย มีนกจิบนกนกก็เป็นหนึ่ง จิบก็เป็นเจ็ด น้อย น้อยก็สิเป็นหนึ่ง เจ็ดอ้าวเอาอย่างนี้ ตัวไหนว่าเป็นตัวเลขก็จดเนาะค่ะจดคือเจแดงว่า นกนี่ก็หนึ่ง จิบนี่ก็เจ็ด น้อยนี่ก็หนึ่ง เจ็ดนี่ก็คือเจ็ด ตัว บินข้าม บินข้ามห่วยสิบ่หนึ่งเจ็ดหนึ่งบ่ท่านผู้ชม ฮะ บินข้ามเด้ <laughs> โอ้ยเนาะ หนองน้ำหนองกับหนึ่งน้ำกับหนึ่ง ตายกับหนึ่งโอ้ยท่านผู้ชมมีแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คันแม่นงวดไหงวดที่ผ่านมานะ เจ๊แดงก็สิบอกว่า แปลว่าหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เนาะว่าบ่หนึ่งหนึ่ง แต่งวดนี้สิเป็นหยังล่ะ สิว่าเป็นหนึ่งหนึ่งอีกห่วย บ่เอาก็บ่เอาตัวเนาะเงินนะ <laughs> ก็มันสิออกตัวเก่าแมันบ่ แต่ปูสามหกสามไอ้แต่ปู ห้าเจ็ดแปดน่ะ เพิ่นก็ให้อยู่เด้ค่ะเพิ่นก็ให้หนึ่งหนึ่งอยู่เด้ ปูนั่น เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดไปฟังความฝันซอยกันเพิ่นสิฝันแม่นบ่เพิ่นสิฝันว่าจังใด ที่เพิ่นให้มาก็มีสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ้าวเจ็ดหนึ่งก็ตรงกันอยู่เด้อ นกจิ๊บก็เป็นหนึ่งเจ็ดเนาะ น้อยก็เป็นหนึ่งเจ็ดก็เป็นหนึ่งแสดงว่าหนึ่งเจ็ด แม่นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด โอ้ย บินข้ามหนองน้ำตายหนึ่งตัว ตายหนึ่งตัว มีนกจิ๊บน้อยเจ็ดตัว บินข้ามหนองน้ำตายหนึ่งตัว บางคนว่าตายก็เหลือหกพันนะท่านผู้ชมเขาเจ้าเลยตีว่า หนึ่งหกเจ็ด นะคะ หนึ่งหกเจ็ด หกเจ็ดหนึ่ง โอ้ย เจ๊แดงกับมึนตึบแปลบ่เป็นดอกให้ท่านผู้ชมแปลให้เด้อแปลลงมาข้างล่าง เดี๋ยวสิซื้อตาม <laughs> แต่ว่าเลขเพิ่นถูกไหม มันมันมันมีเท่าใดก็เอาเท่านั้นล่ะค่ะท่านผู้ชมมีหนึ่งมีเจ็ด แล้วก็มีหนึ่งมีเจ็ด ตาย สิมีศูนย์อยู่บ่ท่านผู้ชมหึ สิมีศูนย์อยู่บ่ตาย โอ้ยฟังคำว่าตายผ่าน YouTube บ่เนาะบัดนี้เนาะ มีนกน้อย มีนกจิบน้อยมีนกจิบน้อย จ้า ค่ะ โอ้ยฟังบ่เป็นดอกเด้อยายเอ้ยภาษาค่ะแม่เจ้า มีนกจิบน้อยเจ็ดตัว บินข้ามหนองน้ำตายหนึ่งเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเจ๊แดงจะไปหาคนแปะซอยท่านผู้ชมแปะก่อน เอามาพูดใกล้ๆหน่อยค่ะ มาพูดภาษากับแม่ท่านผู้ชมได้ฟังหน่อย <laughs> ยายอยู่สุรินทร์บ้านขยอง เว้าลาวฟังออกบ่ค่ะ
ว่าหาหาไก่
ฟังออกโอหาไก่
จ้ะ ไก่อก
ไก่ออกเออฟังเว้าไทยอยู่
ไก่จะไปไหน
ไปสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยวหาคนแปะซอยค่ะท่านผู้ชมเนาะ มีนกจิ๊บน้อยเจ็ดตัว บินข้ามหนองน้ำตายหนึ่งแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมแปลมาแปลมา แปลมาเดี๋ยวเจ๊แดงจะหาคนร่วมผู้ใดแปลแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมมา โทรถามยายขวัญดีกว่าผู้เพิ่นแปลแม่นเนาะ เออปริศนาปู่เมืองกับเขามาตลอด โทรถามยายขวัญ สิรับสายบ่ยายขวัญยายขวัญ ผู้เพิ่นนักสดำเลข แปลแม่น รับเถิน สงสัยสิบ่รับเด้อนี่เด้อ ไปเลาะบ้านไปเลาะบ้านยายขวัญนี่ยังมาแรกนี่ น่ะบ่รับซ้ำบัดนี้ อ่าโทรหาป้าหลุย มันก็สิไปหาป้าหลุย แน่นอน ลองโทรหาป้ากลม <laughs> หาตัวซอยหาตัวซอย ฮัลโหลหวัดดีค่ะแม่ป้า
ฮัลโหล
เป็นยังไง อยู่ดีสบายอยู่บ่ อยู่ดีสบายอยู่บ่
เออ
อ่าฮะเสี่ยวเลขเสี่ยวเลขมาให้แปล เพิ่นบอกว่าเพิ่นถามว่ามีนกจิ๊บน้อยมีนกจิ๊บน้อยเจ็ดตัว บินข้ามหนองน้ำตาย หนึ่ง
เออ
แค่นี้ฟัง มีนกจิ๊บน้อยเจ็ดตัว
เออ
เจ็ดตัวบินข้ามหนองน้ำตายหนึ่งเอาเจ้าสิว่างใด
เออ
เจ้าสิว่างใด
กินข้ามน้องว่าสิ
เมียน นกจิบ
แปลว่าไงล่ะ
นกจิบน้อยเจ็ดตัว
เออ
เจ็ดตัว บินบินข้ามหนองน้ำตายหนึ่งจะวางใด
จัก จักโตก็
เจ็ดตัว
เจ็ด
แม่น นกจิบน้อย
เออ
จะว่าตัวใดเอา นกนกก็เป็นหนึ่งเจ้ากันไหนว่าเนี่ย
เออ บินบินข้ามน้องน้ำมาสิ
จิบกับ แม่นบินข้ามหนองน้ำตายหนึ่ง
น้องน้ำมันจะถือว่าเป็นหนึ่ง
ก็เป็นหนึ่งแหละเขาว่า
น้ำน้ำมันก็เป็นหนึ่ง
จะลองแปลดู แปลแปล นกจิบน้อย เจ็ดตัวเจ็ดตัว บินข้ามหนองน้ำตายหนึ่ง
ยึดใจละเอียดนี่
อยู่สุรินทร์สุรินทร์ อยู่บ้านนายพหัส
เห็นแต่ เห็นแต่เฟซลงแล้วคือบอกโทรเข้าเบอร์ไล่เลยนะ
<laughs> เออ เบอร์ละเบอร์จักแล้วเบอร์ไลน์เบอร์นี้บ่มีไลน์เครื่องนี่
เห็นมาอ่านหลักกิโลเป็นได้ตัวใดหลักกิโลนะ
เอ้าหลักกิโลมัน มันได้สี่หนึ่งสามบ่กับ กับอีหยังตัวหนึ่งฮะ
บ่
สี่หนึ่งสาม กับสองสามบ่
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งคักแล้วบ่
เอาเอาน้ำข้าเจ้าอันนั้นไหม เอาน้ำข้าเจ้ามานั่งส่องกับสองหกเออหนึ่งสี่สามกับสองหก
เออ
เอาแปะซะก่อนแปะซะก่อนมีนกหน่อยนกนกจิบหน่อยเจ็ดตัวบินข้ามน้องน้ำนี่แปะซะก่อนนี่
จะขอกับมักเจ็ดหนึ่งหนึ่งก่อนแล้ว
เจ็ดหนึ่งหนึ่งบ่ อ้าว
แต่ใช้ตัวไหนกันนะ
นกกับหนึ่งจิบกับเจ็ดไปนี่ล่ะเนาะจะว่าบ่
อืม
เจ็ดก็คือเจ็ด บินข้ามน้องน้ำตายตายหนึ่ง
เออ
ก็สิหนึ่งแหละ
มันมันสิบ่เป็นมันสิบ่เป็นเลขหาบบ่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสิ
คิดว่าคิดว่าอุ้ยถ้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งถือกันกับปูหาเจ็ดแปดจะเบิ่งบ่ปูหาเจ็ดแปดนะ
เออเออเบิ่งเนี่ยนำเบิ่งคู่มือละเบิ่งคลิปคู่มือ
เลขเพิ่น เลขเพิ่นสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
เออ เออ
ห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง
มันคือได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่คือว่า
จักแล้ว ว่าว่ามักดอกเลขซื้อหลายตัวหลายอาจารย์
เออ
อืม
แต่ว่ามักนักๆนี่มักหยังเอา
ไว้บ่มีตัวมัก <laughs> อาจารย์ว่าตัวใดก็สิว่านำอาจารย์นั่นล่ะ ซื้อบ่ทุกอาจารย์นั่นล่ะ
จะเห็นไปอยู่ อืม
แต่บ่ซื้อล่ะ
ป่านใดสิกลับมาอันบุญมันแล้วล่ะบ่บุญบ้าน
วันที่ยี่สิบ แปดยี่สิบเจ็ดกลับบ้านยี่สิบแปดไปเอาหวยปูเจ็ดหนึ่งอีกปูปูอันแม่นอยู่ปูห้าเจ็ดแปดอีก แล้วก็
เออ
บุบุญกฐินเจ้ามื้อใดวัดบ้าน
จะทิ้งก็ ออกแล้วก็เอาเลยเลยน่ะ
บ่ออกแล้วเอาเลยออกมือนั่น
เออ
ออกพรรษามือนั่นกับมือนั่นเลย
ออกแล้วเลย
ของข่อยวันที่สิบเจ็ดเด้อวัดป่าวัดป่าวันที่สิบเจ็ด
เกิด
มาช่วยหน่อย
สิบเจ็ดเดือนไหนล่ะ
สิบเจ็ดตุลา
เออ
มาได้เด้อค่ะ
วัดป่าเมื่อไหร่วัดป่า
สิบเจ็ดหน่อย สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดวันนี้
วันที่สิบเจ็ดตุลามือโฮมมือสิบแปดวันถวาย
อืม
เจ็ดตุลาถวาย โอเคแปลเป็นหยัง
จะแปลเป็นนี่แล้วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่แหละ
เนาะโอเคจัดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
มัก เขาสิว่าเขาว่าเลขหาบสิเด้
บ่
เลขหามอยู่เด้เออถ้าเจ้าเว้าเนี่ยยินฟังเนี่ย
อ้าวถ้าเลข ถ้าเลขหามก็สิหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนตัว ปู่เมืองเพิ่นเข้าทุกงวดเด้เข้าตลอดปีเลย ถ้าผู้ใดแปลได้
อยู่บ้านบ่ล่ะอยู่อยู่บ้านจะเที่ยวบ่ล่ะมันจะมีแต่ไปหาอาจารย์
อยู่นอนอยู่เฮียนนะ <laughs> แต่ยังเว้นบ่อยู่จักเที่ย
บ่
ไปหาแต่ข่าว
ไปครบทุกอาจารย์แล้วบ่
ย่างปูหาเจ็ดแปดสิไปอีก ย่างหลายปูอยู่ว่าท่านครบ
เอ้า เออ ห้าเจ็ดแปดยังบ่ทันได้ไปฮอดเพิ่นว่า
ได้มาแล้วเด้เลขนั่นเลขเพิ่นให้แต่ว่าไปฟังความฝันเพิ่น
โอ้
ก็ไปถามเบิ่งเหรียญเพิ่นยังบ่เพิ่นให้เหรียญมาบูชาบ่
เออ
อ่า
เออ
โทรโทรหายายขวัญบ่รับสายยายลุยก็บ่รับสายก็เลยโทรหาเจ้า โอเค
เห็นอยู่เหรียญนั่นแหละเห็นเหรียญก็เห็นอยู่เอิ้นอันติดเบิ่งคลิปจะตลอดตลอดเนาะเบิ่ง
บ่ โอ้ ปูปูสอบแต่พศ
ไปก็ เบิ่งตลอดไปเบิ่งเหรียญก็เบิ่งอยู่
สอง พศสองห้าหนึ่งสี่อยู่ที่เหรียญเพิ่น คนจองหลายคือกันแต่ว่าทำบ่ทันได้รับต้องไปเบิ่งเหรียญนำเพิ่นก่อนเห็นเหรียญนำเพิ่นก่อนจั่งสิรับ
เออ
อืม
บ่
แม่นเฮาเห็นน่ะเห็นน้อยๆหนึ่ง
เบิ่งเบิ่ง เออต้องเบิ่งคักๆเบิ่งซะก่อน
เออ บ่ต้องเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นมีหลายมีน้อยส่ำใดก็เลยงดรับไปก่อน ต้องไปเบิ่งวันที่ยี่สิบแปดแค่นี้ล่ะแม่ป้า
เออเออเอออ่ะอ่ะแค่นี้ล่ะก็ติดตามอยู่คู่มื้อคู่มื้อล่ะก็จนเด็กน้อยว่าคือเบิ่งบ่เปิดแท้มันเปิดจั่งใดวะ
เออถ้าฟัง จ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเห็นก็สิเห็นเบิดนะ <laughs> โอเค
เออ
โอเคค่ะปูสามแปดแปดก็เห็นหรือเปล่า
เห็น ก็เห็นเบิดอ่ะถ้าโทรเข้ามาเบอร์นั้นมันก็เห็นกันอยู่อันนี้อย่างน้อย
บ่ ปูสามแปดแปดก็เบิ่งอยู่บ่ติดตามอยู่บ่
เออเอออ่ะ
เห็นหรือบ่
เออติดตามเบิดโตไปไสเบิ่งเบิด
เพิ่นให้ เพิ่นให้แปดเก้าแม่ป้าแม่ป้าผู้เขาเจ้าว่าเขาเจ้าไปนั่งเขาเจ้าไปฝันเบิ่งแม่นนี่เขาเจ้าว่าถูกสองตัวบ่แปดเก้ากับสองสามเพิ่นว่า
รู้จักเบิด
อืมเดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นสินั่งเบิ่งอีก
ย้านแต่มันอั้นก่อนหั้นน่ะย้านแต่มันอั้นก่อน
มื้อแลงเพิ่นสินั่งอีกเพิ่นเพิ่นสินั่งอีก
เออเอออ่าอ่ะ
เออเพิ่นสินั่งอีกว่ามันมาแท้บ่
จั่งซี้
จ้ะ
เออเออเออ
นั่นล่ะ
เดี๋ยวจั่งสิอันนั้น
เออเออเออ
เดี๋ยว เบิ่งออกนั่นแหน่ก็สิเบิ่งติดตามมันอยู่ดอก
เออเออแค่นี้ละแม่ป้าเสียวเสียงเจ้าละออกนะเสียวเสียงเจ้าละออกอยู่เดี๋ยวนี้
เออเอออ่ะ
<laughs> โอเคโอเคแค่นี้ละปิดคลิป
<laughs>
<laughs> แม่ป้าเพิ่นอยู่ร้านชาบู ชาบู เนาะค่ะอยู่กิ่งแก้ว ชื่อร้านชาบูหยังกะ บูราชาบูอยู่กิ่งแก้วสิบสี่ค่ะท่านผู้ชมทางเขาหมู่บ้านอีหยังหมู่บ้าน โอ้ยหมู่บ้านอีหยังบ่จำบ่ได้ที่มีอยู่หน้าตลาดสิบสี่ทับหนึ่งหรือเปล่า และหมู่บ้านอีหยังดอก จำชื่อบ่ได้ร้านชาบูที่เจ๊แดงไปกินงวดก่อนนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็แปลหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเอาไปเบิ่งท่านอื่นแปลบ้างเนาะค่ะเนาะแปลช่วยกันแปลตัวใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม